ข้าวน้องหมานะคะ หุงหม้อใหญ่อะ วันหนึ่งก็สามหม้อเนี่ยค่ะ สามหม้อใหญ่เนี่ย <coughs> แล้วเดี๋ยวพอข้าวแห้งใกล้จะสุก แม่ก็จะใส่อาหารเม็ดลงไปหนึ่งถ้วย แล้วก็เนื้อปลาโอนึ่งที่เลาะเอาก้างออกอะค่ะ แต่ว่าต้องรอให้ข้าวแห้งใกล้สุกก่อนนะคะ จะหุงอย่างนี้ แล้วก็นี่ก็เป็น <coughs> นั่นนั่นนั่นขโมยปลา ปลาเป็นตอนเลยเนี่ย <coughs> สำหรับเอาไปให้น้องหมาในแต่ละจุดนะคะ ส่วนอันนี้เป็นถังดำเนี่ย เอาไปให้เด็กๆในวัดอะค่ะ ใส่มา มีปลาเป็นตอนๆ ก็จะใส่เป็นถังนี้ไป ส่วนอันนี้เดี๋ยวแม่จะเอาใส่ถุงหิ้วนะคะ แล้วไปให้อีกจุดหนึ่ง ไอเนี้ยประมาณสี่ตัว เพราะว่าเด็กจะอยู่คนละจุดกันนะคะ ก็คือวันละมื้อ วันละมื้อก็จะอยู่ที่สามหม้อใหญ่อะค่ะ นี่คือข้าวสารที่ซื้อมา 50 กิโลต่อหนึ่งกระสอบ ก็จะกินได้อยู่ประมาณ 12 วันค่ะ ก็เท่าว่าตกเดือนหนึ่งสามกระสอบ <coughs> อันนี้ไม่ใส่อาหารเม็ด ไอ้ถังเนี้ย ส่วนถังไอ้ในหม้อนู้นจะใส่ เพราะว่าจะหมุนเวียนนะคะ อันนี้หุงด้วยน้ำอันนั้นน่ะ น้ำต้มซี่โครงไก่ไง น้ำต้มซี่โครงไก่ แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไป เนื้อปลายังเป็นตอนๆ ไม่ได้ขยี้ แม่ก็จะไปซื้อปลาจากตลาดนะคะ เฮ้ย ขโมยปลาเขากินน่ะ เนี่ยค่ะ มาเลาะเอาก้างออก สักก้างใหญ่ออก แล้วเดี๋ยวเวลาจะใส่ให้ในหม้อข้าวก็จะขยี้ขยี้ให้มันเละหน่อยอะนะคะ ให้มันเป็นฝอยๆอะ อะไรเนี่ยฮะ มาขโมยอะไรนู่น ขโมยปลาเข้าไปกินแล้วนะ ฮะ เหนื่อยนะ แต่ว่ามันถอยไม่ได้ไง ไม่รู้จะทำยังไงอะ ถ้าเราไม่เอาไปให้เขาก็อด มันก็สงสารอีก ควันยังขึ้นอยู่เลย แม่เพิ่งหุงเสร็จ จะเอาไปให้เขาประมาณช่วงเย็นๆนะคะ ตามจุดต่างๆเนาะ <laughs> เหนื่อยก็ถอยไม่ได้ ใช่ไหมกองบุญ